รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน เพื่อพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอแนะนำข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนพอสังเขปดังนี้ โรงเรียนบ้านโนนเพ็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นายอภิวัฒน์แถวพันธ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จำนวนครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบสอง คน นักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านโนนเพ็กได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียน Connect อี ดี และเข้าร่วมโครงการโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ จัดการเรียนการสอนรูปแบบองค์รวม ในสภาวะภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านโนนเพ็กได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และ on hand ค่ะ
ภาพนี้คืออะไร
งา
เอางาตอบงาไหนงา ข้อสอง
การตรวจสอบการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มี สาม ฉบับ ดังนี้ เก็บรวบรวมข้อมูล ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการของสถานศึกษา จากการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน ด้านการบริหารจัดการ หนึ่ง การวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการและมอบหมายงานอย่างชัดเจน พิจารณาบริบทของสถานศึกษา เพื่อกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ศึกษาวิเคราะห์และนำผลการประเมินที่ผ่านมาใช้ในการวางแผน กำหนดโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา กำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากรสอดคล้องกับกิจกรรมในโครงการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เสนอแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ปฏิทินการนำสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน สอง การนำแผนสู่การปฏิบัติ ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการในกรอบระยะเวลาที่กำหนด จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน สาม การติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ใช้เครื่องมือการติดตามการดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรม ติดตามผลการดำเนินงานโดยการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง สี่ การนำผลการติดตามไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา สะท้อนผลการติดตามให้ผู้มีส่วนร่วมกับโครงการ กิจกรรม รับทราบ นำผลการประเมินโครงการ กิจกรรม ไปใช้ในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษาต่อไป เผยแพร่ผลงานการดำเนินโครงการ กิจกรรม ให้ผู้มีส่วนร่วมได้รับทราบ
Two, three, go. Okay, very good. Oh yeah, very good. Turn back. He or she?
ด้านกระบวนการจัดการการเรียนรู้ หนึ่ง การวางแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน วางแผนวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอง การจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้อธิบายการเรียนรู้หรือการทำงานของตน จัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการกลุ่ม จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง หรือสร้างชิ้นงาน โดยให้เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง จัดการเรียนรู้
Ask the question.
ให้ผู้เรียนได้อภิปรายแสดงความคิด เห็น
Ask the question first.
จัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้นำเสนอสะท้อนชิ้นงานของตนเอง แจ้งจุดดี จุดเด่น และสิ่งที่พัฒนาของชิ้นงาน หรือการทำงานแก่ผู้เรียน ใช้สื่อนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมหรือแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน
อ่าวันนี้หนูทำดาวทำอะไรบ้าง อ่า อ๋อ
ใช้แหล่งเรียนรู้
อ๋อเยี่ยม
ในการจัดการเรียนการสอน
โอ้เยี่ยมแล้วเยี่ยม
สอดคล้องกับจุดประสงค์และเนื้อหาที่สอน ใช้เทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเหมาะสม จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้เรียน ครูและผู้เรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนยกมือถามปัญหาต่างๆที่สงสัย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีความคิดอิสระในแต่ละบทเรียน ผู้เรียนเกิดความสบายใจในการทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียน บรรยากาศในห้องเรียนน่าเรียน ไม่ตึงเครียด ซึ่งทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดี การจัดการเรียนการสอน สร้างความสัมพันธ์ในห้อง ด้วยการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมให้ผู้เรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนสามารถเรียนตามความสนใจ กระตุ้นให้ผู้เรียนนำเสนอความคิดของตนเอง ตามความคิด และประสบการณ์ของนักเรียน ซึ่งจะทำให้นักเรียนคิดเป็น สามารถสรุปเป็นความคิด รวบยอด เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข สาม การติดตาม ตรวจสอบ การจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามสภาพจริง เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การทดสอบ นำผลการประเมินผู้เรียนไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือแก้ไขปัญหา พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น การสื่อสารกับผู้เรียนและผู้ปกครอง ในสถานการณ์การจัดการเรียนรู้ แบบออนแฮนด์และออนไลน์ ผ่านกลุ่มไลน์หรือเฟซบุ๊กโรงเรียน วิจัยเพื่อพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยการศึกษาปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน เช่น การจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
เป็นไงลูกที่ปากกา
กับผู้เรียนเป็นรายบุคคล รายกลุ่มตัวอย่างหรือรายห้อง
เยี่ยมเลย นี่หนูทำคนเดียวเลยใช่ไหม
สี่ ปรับปรุงแก้ไขการจัดการเรียนรู้ อบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครูหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นำข้อมูลย้อนกลับจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับปรุงและพัฒนา
โรงเรียนบ้านโนนเพ็กได้เข้าร่วมโครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึก ภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่สำหรับเด็กประถมวัย ซึ่งโรงเรียนได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเด็กในวัยนี้นะซึ่งในปัจจุบันนั้น สิ่งแวดล้อม มีความเสี่ยงต่อเด็กเล็กเป็นอย่างมาก ซึ่งเด็กเล็กนั้นเป็นผู้ที่เรียนรู้จดจำได้เร็วมากกว่าผู้ใหญ่ ซึ่งผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมา เราจะพบว่าผู้ปกครองนักเรียนปฐมวัยของโรงเรียนบ้านโนนเพ็กให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ผู้ปกครองร้อยละแปดสิบมีพฤติกรรมลดละเลิกเหล้าบุหรี่เนื่องจากให้ความสำคัญกับบุตรหลานของตนเอง ผู้ปกครองโรงเรียนบ้านโนนเพ็กจึงมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้น
หลังจากที่น้องไออุ่นนะคะ
และก็
เข้าเข้าร่วมกิจกรรม น้องไออุ่นก็มาถึงบ้าน แล้วมีลุงกับพ่อนั่งดื่มกันวันนั้น เขาก็เลยบอกว่า ลุง หนูไปอบรมมาแล้วนะ คุณครูเขาบอกว่า just say no
มา มาเว้าให้ยายฟัง มายาย มาเว้าให้ยายฟังครูสอนมา ว่ากินเหล้าบ่ดี สูบบุหรี่ก็บ่ดี มาบอกยาย มาบอกพ่อ ถ้าสูบบุหรี่เป็นโรคปอด กินเหล้าเป็นมะเร็งตับ เขาบอก เพราะว่าคุณครูบอก
ตอนเย็นมาเขาเลิกเรียนเขามาเล่าให้ป้าป้าฟัง เขาบอกว่าหนูเห็นคุณครูเขาทดลองเอาเหล้านะนะเอาเหล้าเอาเหล้ามาลวกกับตับลวกเอเทลงใส่ตับ แล้วมันก็ไปเปลี่ยนสีเขาบอกอย่างนี้เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เขาก็บอกว่าหนูกลัวมากเลย หนูอยากให้พ่ออยากให้ลุง เลิกเหล้าจังเลย มันน่ากลัวนะป้าแจง เขาว่าอย่างงี้
แม่นะคะชื่อศิลากุลศรีบางนะคะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองของอ่าลูกๆนะคะ ซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนอ่าบ้านโนนเพ็กนะคะ ซึ่งก็ได้มีโอกาสนะคะได้เข้าร่วมโครงการปลูกพลังบวกนะคะ ซึ่งพอกลับมาแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ร่วมกิจกรรมแล้วนะคะ ก็คืออ่าลูกๆนะคะสามารถกลับมาบอกครอบครัวได้ว่าโทษของบุหรี่โทษของสุราเป็นยังไง แล้วก็สามารถมาบอกได้ว่าเออมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะเขามาเล่าให้ฟังแล้วจากที่คุณแม่นะคะได้ไปเข้าร่วมกิจกรรม ก็คือลูกลูกๆก็จะตระหนักเรื่องในเรื่องนี้แล้วก็กลับมาบอกอยู่ตลอดเวลานะคะในอนาคตมองว่าเราจะสามารถทำยังไงให้มันยั่งยืนก็คือเราจะช่วยกันอ่าคือทุกคนทราบอยู่แล้วแหละว่าอ่าโทษของมันเป็นยังไงนะคะเราก็จะช่วยกันเน้นย้ำแล้วก็ปลูกฝังนะคะลูกๆของเราในเรื่องของโทษแล้วก็อ่าภัยของบุหรี่แล้วก็โรคที่จะสามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็อ่าข้อเสียต่างๆนะคะให้เขาทราบว่าการสูบบุหรี่หรือการทานเหล้านะคะที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะแล้วก็เป็นอ่าอาจจะทำให้สังคมรังเกียจได้ค่ะนะคะก็อยากขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยนะคะที่ทำให้เด็กๆได้รู้แล้วก็อ่าสามารถนำกลับมาบอกที่บ้านได้แล้วก็เราจะช่วยกันนะคะอ่าปลูกฝังเด็กๆต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ด้านผู้เรียน ความสามารถในการสื่อสาร ใช้ภาษาถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความรู้สึก และทัศนคติของตนเองได้ เลือกรับหรือไม่รับข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ สอง ความสามารถในการคิด สามารถเปรียบเทียบข้อมูลโดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจอย่างมีขั้นตอน เช่น ระบุปัญหา ตรวจสอบปัญหา ใช้เหตุผล เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจ ดำเนินงานตามที่ตัดสินใจไว้ และสามารถประเมินผลการตัดสินใจของตนเองได้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถออกแบบชิ้นงานได้ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้อย่างสวยงาม โดยรูปแบบของผลงานไม่ซ้ำกันกับเพื่อนในห้อง พัฒนาชิ้นงานและวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยความคิดที่แปลกใหม่ มีความเหมาะสมต่อการนำไปใช้จริง สาม ความสามารถในการแก้ไขปัญหา สามารถอธิบาย วิเคราะห์ปัญหา สามารถวางแผนในการแก้ไขปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผ่านกิจกรรมบูรณาการ ลงมือทำด้วยตนเอง โดยการฝึกนักเรียนให้เป็นผู้มีทักษะชีวิต ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อดทน มุ่งมั่น มีระเบียบวินัย และเรียนรู้ในพื้นที่ Learning Space ของโรงเรียน สามารถทำงานและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผ่านกิจกรรมการทำงานกลุ่ม ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักฟัง ความคิดเห็นของผู้อื่น ฝึกความรับผิดชอบในหน้าที่ การรู้จักวางแผนการทำงานร่วมกันในสังคม ด้วยการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล ทำให้รู้จักการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันและเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ สามารถหลีกเลี่ยงพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ที่ส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ ปรับใช้และนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ฝึกการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การทำงาน การมีระเบียบวินัยในตนเอง การแสดงออกอย่างเหมาะสม เช่น การวางรองเท้าให้เป็นแนวเดียวกัน ไม่คุยกัน หยอกล้อกันในขณะเข้าแถว การแสดงความเคารพต่อผู้อื่น และการจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม ปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและสภาพแวดล้อม และรู้จักหลีกเลี่ยงพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ที่ส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น
ผลงานเชิงประจักษ์ในรอบที่ผ่านมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ได้ที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย และโรงเรียนสตรีสิริเกศ จำนวน หก คน จากนักเรียนที่สมัครเข้ารับการคัดเลือกทั้งหมด หก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน รายวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน สอง คน จากนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหกเก้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ โอเน็ต ในปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา คะแนนเพิ่มขึ้นทุกรายวิชา ทั้งนี้ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโนนเพ็ก ได้ดำเนินการพัฒนาการศึกษาของผู้เรียนให้ครอบคลุมทุกๆด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้น และเป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอดมา โรงเรียนบ้านโนนเพ็ก ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ